สิมาขึ้นมะขามจ้ะพี่น้องมะขามน้อย มะขามน้อยมาจะมา ขึ้น มาขึ้นมะขามมาเก็บมะขามน้อยซอยยายเด้อจ้ะยายสิปีนจ้ะพี่น้อง อยากปีนขึ้นไปนี่ ตอนขึ้นไปคือสิบ่ได้ถ่ายดอกจ้ะพี่น้อง บ่มีคน จับกล้องให้ขึ้นไปพุ่นไปพี่น้อง ดกคือหยังนี่ ดกคักขนาดจ้าพี่น้องมามามาขึ้นเอานำยายเด้อจ้า พุ่นน่ะหน่วยมันน่ะ เต็มต้นอยู่จ้าพี่น้อง กำลัง กินก็กะปิด แซ่บๆเลยจ้า ดกอีหลี นี่แม่นเบิดจ้าพี่น้องนี่แม่นเบิด มันหน่วยหน่อยเนาะ ยายซูมกล้องบ่เป็น ให้จ้าพี่น้องอยู่ยอดๆแฮงดกคัก นี่มันสิได้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งยายสิมาเก็บเอาอยู่ช่วงนี้ นี่ตรงที่มี สว่างจักหน่อยนะจ้าพี่น้องยายสิขึ้นอยู่ประมาณกลางต้นนี่ตรงนี้หลายค่ะ มันสิเอาบันไดมาไกล ก็บ่ได้แต่ว่ายายมีหม้องขึ้นอยู่เอาเก้าอี้มา เอาเก้าอี้มาต่อขึ้นจ้ะพี่น้อง บ่ตกดอกจ้ะพี่น้องจับเป็นอยู่ นี่ล่ะเก้าอี้ อีกแซงหนึ่งมันคนละต้นจ้ะพี่น้องเอาบ่ได้ต้นนี้ มาขึ้นต้นนี้ล่ะจ้ะ มาต่อยเอาต้นนี้ อ่านมันปีนี้มัน ปีนี้มันหน่วย บ่ทันได้ใหญ่ก็เลยสิเอาอ่อนๆนี่จ้ะพี่น้อง นี่ต้นนี้ไปบ่ได้มันสูงโพด อันนี้สูง นี่ต้นนี้สูง สูงแต่นายเลยต้นนี้แต่ยายสิมาขึ้นต้นนี้ต้นนี้ขึ้นได้ เนี่ยแต่ฟังน้องนี่นี่ต้นนี้ ถ้าแม่นตกก็สิลงน้ำพอดีจ้ะพี่น้องอาบน้ำต่อโลด มา มาเก็บนำกันจ้ะพี่น้องยายสิขึ้นและบาดนี้ นี่จ้ะหน่วยมัน กำลังพอดีกินเลยจ้ะพี่น้องจิ้มกับปีแซ่บๆเลยนี่ โอ้โห เสร็จยายล่ะ กำลังขึ้นมาจ้ะพี่น้อง ขึ้นได้แล้ว ขึ้นเทิงต้นได้แล้วแต่ว่าเก็บบ่ได้จ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะหน่วยมัน หลายตะไน แม่นเบิดจ้ะพี่น้อง พุ่นหน่วยมัน น้ำยางอยู่ พุ่นพี่น้องหลายตาหน่ายพุ่นดกคัก ได้หลายอยู่ได้หลายได้หลายแน่นอนวัน เดี๋ยวยายสิเก็บกันเด้อจ้าพี่น้องเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อน ขึ้นบ่ยากจ้ะพี่น้องเนี่ย งาเข้ามันใหญ่แหม เออต้นมันก็ใหญ่พอดีปลายขึ้นเลยนี่บ่ไกลกัน ขึ้นง่ายจ้ะพี่น้องเนี่ยบ่ไกล นี่ล่ะปีนขึ้นแล้วยายลงมาแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาอัปเดตว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใด บ่ปาดินบ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง หอบขึ้นเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ได้หลายอยู่ อืม ได้หลายเติมอยู่จ้ะพี่น้องเลยพูดที่มันเครื่องโลนี่ มาพี่น้องมากิน น้ำยายกินมะขามวน ต้วยกะปิตำแจ่วกะปิกันจ้ะพี่น้องมามาเด้อมากินน้ำยายเด้อค่ะ ได้บักขามแล้วโอ้ยได้ของดียายแล้วมัน มาที่เบิ่งให้เบิ่งบริเวณต้นบักขามแล้วจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นต้นนี้ มันมีหน่วยบ่จ้ะพี่น้องโอ้ยต้นนี้ขึ้นง่ายนี่เงาติดอยู่นั่น พี่น้องสูง ต้นนี้สูงคักบ่ได้กินดอกต้นนี้ นี่ต้นย้ายขึ้น ย้ายขึ้นได้อยู่จ้ะพี่น้องนี่บ่สูง งาเขามันใหญ่นั่นก็เลยขึ้นง่าย มาอัปเดตข้างหนองน้ำให้เบิ่งบริเวณ บริเวณหนองน้ำห่มบักขาม ทางนี้ก็ต้นบักม่วงจ้ะพี่น้อง มาขามอ่อนมาเด้อมาเอาไปกินพี่น้องเอ้ย